สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาทำแกงส้ม แกงส้มผักเก็บมาจากหน้าบ้าน แกงส้มกุ้ง ย่าซื้อกุ้งไว้100ย่าก็เลยว่าจะมาทำแกงส้มกุ้ง ก็พริกซื้อเหมือนเดิม พริกแกงส้มซื้อเหมือนเดิมเนี่ย ซื้อเหมือนเดิมเลย ย่าก็จะมาทำแกงส้ม เนี่ย ขั้นแรกก็เท พริกลงไปเลย เทพริกลงไปเลยเนี่ยพริกแกงส้ม แล้วก็กะปิ อันนี้เป็นกะปิ กะปิก็เทไปเลย และอันนี้ก็เป็นตำกระชายกับปลาทูไว้กับหอมแดงตำไว้เพื่อให้มันหอม เนี่ยย่าก็เทลงไปเลย ย่าก็เทใส่เลย ทีนี้ ย่าก็จะติดแก๊สให้แก๊สเดือด ย่ายังไม่ได้เปิดแก๊ส อันนี้ย่าก็จะเปิดแก๊สก่อน เปิดแก๊สก่อนเพื่อรอน้ำเดือด ย่าชอบกินแกงส้ม แล้ววันนี้เก็บผักที่ต้นมามันเป็นผักญี่ปุ่น watercress ผักญี่ปุ่นน่ะ กับผัก แล้วก็ซื้อหัวไชเท้ามาใส่ อันเนี้ยย่าก็จะรอน้ำเดือด และย่าก็จะปรุงรสเอากุ้ง ซื้อกุ้งไว้100อันนี้ย่าก็จะปิดให้รอน้ำเดือด อ้าว แล้วน้ำก็เดือดแล้ว น้ำแกงส้มก็เดือดแล้ว ทีนี้ เราก็ใส่ส้มมะขามไปเลย น้ำส้มมะขามเนี่ย บิดไปแล้ว ใส่น้ำส้มมะขามไปเลย เอาไว้หน่อยหนึ่งเผื่อจะเปรี้ยวเกินไป และอันนี้ก็เป็น น้ำปลา ใส่น้ำปลาไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะเอากุ้งมาใส่ กุ้งใส่ตู้เย็นไว้ แกะใส่ตู้เย็นไว้กุ้ง หากุ้งก่อน อ๋อ อยู่นี่เอง กุ้ง อันนี้ก็เป็นกุ้งเนี่ย แกะไว้ซื้อไว้100เนี่ย อันนี้เราก็จะปรุงน้ำใส่กุ้งไป ปรุงน้ำ ใส่ไปเลย ทีนี้ก็จะชิมรสแล้ว ชิมรสว่าไปทางไหน ชิมรสก่อน วันนี้น้ำตาลไม่มี ไม่ต้องใส่ อะไรไม่มีก็ไม่ต้องใส่ อ่อนเปรี้ยวอ่อนเค็ม ต้องใส่ให้หมดไปเลย น้ำมะต้มขาม น้ำปลา ใส่หมดไปเลย ทีนี้ก็รอน้ำเดือดก็ใช้ได้ เนี่ยชิมรสอีกรอบ หอมกุ้ง อร่อยแล้ว ย่าเป็นคนชอบกินแกงส้ม ย่าเก็บผักฟางตุ้งที่สวนหน้าบ้านมา ที่ย่าปลูกไว้กับ watercress ผักสลัดน้ำผักญี่ปุ่นน่ะ ย่าเก็บมา เนี่ย ย่าเก็บมาไอ้นั่นหนึ่งเลย นี่ ย่าเก็บมาไอ้นั่นหนึ่งเลยเนี่ย ไอ้ตะกร้าหนึ่งเลย อันนี้ผักสลัดน้ำ นี่ อันนี้ผักสลัดน้ำ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฟางตุ้ง ฟางตุ้งย่าก็เก็บจากสวนหมดนี่แหละ ย่าไม่ได้ซื้อผัก ย่าซื้อแต่หัวไชเท้า หัวไชเท้าย่ากะว่ามาใส่ให้น้ำมันหวานเนี่ย ย่าซื้อแต่หัวไชเท้าอย่างเดียวเลย นี่ ย่าซื้อหัวไชเท้ามาอย่างเดียวอันเนี้ย ย่ากะว่าจะให้น้ำหวานใส่ลงไปเลยเนี่ย ใส่รวมๆ อันนี้เป็นผักที่แข็งต้องใส่เร็วหน่อย แล้วเดี๋ยวเคี่ยวๆไป พอกินไปก็ต้องอุ่นๆให้ร้อนๆน่ะ ถ้าอุ่นๆนะร้อนๆแล้วจะอร่อย ย่าก็เลยว่า ถ้าเอาแค่นี้ แล้วเดี๋ยวผักฟางตุ้ง เดี๋ยวค่อยใส่ตอนอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งค่อยใส่ผักฟางตุ้งเพื่อให้หัวไชเท้าสุกก่อน เนี่ย กุ้งก็ตัวไม่ค่อยโต ไปไอ้เมื่อเช้าเขาเดินมาขายหน้าบ้าน ย่าก็เลยซื้อไว้ ซื้อปลาเค็มไว้ถุงด้วย แล้วย่าก็จะทอดปลาเค็ม แกงส้ม ทอดปลาเค็มอีกอย่างหนึ่ง แล้วแกงส้มกับปลาเค็มจะเข้ากัน ย่าก็ อันนี้เดี๋ยวย่าก็จะปิดฝา ปิดฝารอให้เดือดอีกรอบ แล้วย่าก็ถึงจะใส่ผักฟางตุ้ง อ้าว อันนี้ก็เดือดแล้ว ปรุงรสเรียบร้อย ย่าก็ปรุงรสเรียบร้อย อันนี้ก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยเนี่ย ไปเจอน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลไปหน่อย ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง และทีนี้ก็ใส่ผักฟางตุ้ง นี่ผักฟางตุ้ง ใส่ผักฟางตุ้งไป พอผักฟางตุ้งสลด เก็บมาจากหน้าบ้านเนี่ย งาม ย่าปลูกไว้เองเนี่ย แต่ย่าเก็บผักที ย่าก็ทำแกงส้มที เพราะย่าชอบกินแกงส้ม เนี่ย งามเลยอ่ะ อันนี้ แล้วก็แกงส้ม ทีนี้ก็ใส่ผักฟางตุ้งไปแล้ว ก็เหลือ watercress watercress ต้องตัก ผักญี่ปุ่น watercress ต้องตักน้ำราด คือใส่ไปอย่างนี้เดี๋ยวสุกเกินไปแล้วเขาไม่อร่อย อันเนี้ย เดี๋ยวย่าใส่น้ำตาลแล้วย่าชิมอีกรอบที่ว่ารสชาติเข้มข้นเป็นไง คงอร่อยอ่ะเพราะย่าใส่กระชายด้วย ใส่กระชายใส่ปลาทูโขกด้วย อร่อยมากเลยเอาอีกรอบ โอ้สุดยอดเลยวันเที่ยวนี้สุดยอด แกอร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก โอเคแล้ว โอ้วันนี้ฝีมือย่าอร่อย ชมตัวเอง <laughs> แต่ย่าก็ชอบกินแกงส้มอ่ะ อันนี้ แค่นี้ย่าก็ชอบกินแกงส้ม นี่ย่าจะใส่ผัก watercress ใส่ชามแล้วตักน้ำราดย่าจะไม่กินข้าวเช้าเลยย่ากะว่าทำเสร็จก็จะกินข้าวเช้าเลย นี่กินข้าวเลย เดี๋ยวจะทอดปลาเค็มอีกอย่างหนึ่งอันนี้ตักราดไปก่อน อันนี้นี่ ผัก สลัด ญี่ปุ่นหรือ watercress นี่แหละเนี่ยผักญี่ปุ่นหรือ watercress ย่า กะว่าเดี๋ยวเอาน้ำราดไปในนี้เลย คือย่าเก็บจากหน้าบ้านหมดเลยอะผักซื้อแต่หัวไชเท้าอย่างเดียว แต่ซื้อกุ้งมาแพงตัวนี้เดียวเอง100ก็คือเราจะต้องกินก็หอมกุ้ง พอเดือดก็คงจะโอเคแล้ว ทีนี้เดือดอีกรอบย่า ก็สุกแล้วเที่ยวนี้ย่าก็จะตัก ใส่ราดเลยเดี๋ยวจะราดให้ดูว่าน่ากินขนาดไหน นี้มากินแกงส้มด้วยกันนะ เพื่อนๆอร่อยมากเลยแกงส้ม ผักปลูกเองปลอดสารพิษ แบบ งามย่าปลูกไว้งามหมดเลยเวลาย่าเก็บผักทีย่าก็ ผักฟางตุ้งก็คือต้องแกงส้ม ผัดอย่างอื่นต้มก็ต้มจิ้มน้ำพริกแต่ก็ โดยมากก็จะแกงส้มนี่แหละเนี่ยเดือดอีกรอบแล้วพึ่ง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 เลยเดือดพุ่งเลย นี่เดี๋ยวย่าจะตักราดแล้ว ราดกันในสลัดในผักสลัดเนี่ย ย่าจะตักราดแล้ว โอ้โหน่ากินมาก น่ากินมากเนี่ยตักน้ำราดเลย ตักน้ำราดเลยหอมกระชายเพราะย่าใส่กระชายด้วย ย่าผักฟางตุ้งกับ ผักสลัดน้ำเนี่ย คือเขาจะอร่อยมาก เขาจะกรอบกรอบที่ก้านอะผัก watercress สลัดน้ำเนี่ย นี่เอาอันนี้หน่อยโอเค นี่ โอเคนี่เพื่อนๆดูน่ากินขนาดไหนหอมกรุ่น น่ากินขนาดไหนนี่เพื่อนๆอ้าว เรียบร้อยอันนี้ก็ดับแก๊ส อันนี้วันนี้ก็มีแค่นี้เลยจ้ะย่ามาแกงส้มให้ดูย่าชอบกินแกงส้มมากย่าก็เลยแกงส้มตลอดน่ะอ่ะทีนี้วันนี้แกงส้มกุ้งวันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ